นี่คือเรื่องราวของการเดินทางอันแสนยากลำบากของพระถังซัมจั๋งและลูกศิษย์เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกณชมพูทวี
เฮ้ยจ้ะ
ประหว่างทางต้องฟันฝ่าปีศาจต่างๆมากมาย
แล้วก็ยืนทำเท่เป็นหนุ่มคลีโอเลยจาน
และในที่สุดก็เดินทางมาถึงดินแดนที่เป็นจุดหมายของการเดินทาง
ฮ่าเย
เย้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 ถึงแล้วถึง้แล้วจานถึงแล้ว
ฮ่าถึงแล้ว
ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
ช่วยเลย
นี่แหละที่เรียกว่าชมพูทวีป
เอ๊ะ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 มันขาวไปหมด ไม่เห็นมีอะไรเลยจาน
นั่นสิเจ้าอ้วนพระไตรปิฎกอยู่ไหนล่ะเนี่ยจิ๊ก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 
ไซอิ๋ว จากซีรีส์ปังปอนจอมป่วนภาค 2 ตอนไซอี เพื่อนๆเคยได้ฟังนิยายสุดคลาสสิกของจีนเรื่องไซอิ๋วกันไหมครับ อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ปอนจะเล่าให้ฟังเอง ไปฟังกันเลย ไซอิ๋วเป็นเรื่องของการเดินทางไปยังชมพูทวีป เพื่ออัญเชิญคัมภีร์พระพุทธศาสนา เฮ่งเจียหรือซุนหงอคง ถือกำเนิดจากหินที่ถูกแสงสุริยันจันทราส่องสว่างมานานกว่าพันปี อาศัยอยู่กับฝูงลิงที่เขาหัวกัวซัน และตั้งตัวเป็นหัวหน้าฝูงลิง เขาได้พบกับปรมาจารย์ผู่ที ซึ่งได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆ ให้จนเริ่มเก่งกล้าสามารถ และไม่เกรงกลัวผู้ใด ไม่เว้นแม้กระทั่งสวรรค์หรือบาดาล โดยตั้งฉายาตัวเองว่าเป็น ฉีเทียนต้าเซิ่งทำให้สามโลกเกิดความปั่นป่วนไปหมด เรื่องราวทราบถึงเง็กเซียนที่ต้องส่งเทพต่างๆลงมาปราบ แต่ก็สู้ซุนหงอคงไม่ได้ ในที่สุดเง็กเซียนจึงหลอกให้ซุนหงอคงขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ เพื่อไม่ให้ไปก่อความวุ่นวายที่อื่น แต่ซุนหงอคงยังคงอาละวาดแดนสวรรค์ จนองค์ยูไลต้องเสด็จลงมาปราบเอง โดยใช้วิธีเอาหินมาทับตัวหงอคงนานกว่า 500 ปี ใต้ภูเขาเบญจคีรี ซึ่งผู้จะช่วยเขาออกมาได้คือ พระถังซัมจั๋งผู้เดียวเท่านั้น ซุนหงอคงซาบซึ้งในบุญคุณของพระถังซัมจั๋ง จึงบวชเป็นลูกศิษย์เพื่อคอยคุ้มครองพระถังซัมจั๋ง และร่วมเดินทางเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกณชมพูทวีป ซุนหงอคงมีความฉลาดเฉลียว มีปฏิภาณไหวพริบ กล้าหาญ ขี้เล่น มีความจงรักภักดี รังเกียจความชั่วร้าย เมื่อทั้งสองเริ่มออกเดินทาง ก็ได้พบกับตือโป๊ยไก่ และซัวเจ๋ง อดีตเทพบนสวรรค์ ที่ทำความผิดจนถูกขับลงมายังเมืองมนุษย์เพื่อชดใช้โทษ เมื่อทั้งคู่ได้พบกับพระถังซัมจั๋ง และได้ฟังคำสั่งสอน จึงเกิดความเลื่อมใสและขอติดตามรับใช้พระถังซัมจั๋งไปยังชมพูทวีปด้วย อีกทั้งยังได้ม้ามังกรขาวมาร่วมเป็นพาหนะของพระถังซัมจั๋งอีกด้วย ระหว่างเส้นทางสู่ชมพูทวีปอันยาวนาน ทั้งห้าต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ รวมถึงเผชิญกับเหล่าปีศาจและหมู่มารมากมายที่พยายามมาขัดขวาง จนทำให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ จนต้องแยกทางกันไปหลายครั้งหลายครา ด้วยความรัก ความผูกพัน และความอุตสาหะของทุกคน จะสามารถทำให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อบรรลุภารกิจสำคัญ